ไม่ว่าจะเป็นกลางวันกลางคืนนะคะ ทางผู้กำกับสั่งไว้เลยว่าถ้ามีปัญหาให้โทรได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ลองโทรแล้ว <laughs> นะคะ แล้วก็ท่านโทรกลับด้วยนะคะ ก็ถือว่าประทับใจมากในช่วงระยะเวลา สี่ห้า ปีที่ผ่านมานะคะ ก็หวังว่าวันนี้นะคะ ตัวแทนอำเภอนาหม่อมคงจะ เอ่อคงจะแสดงความรู้สึกได้ไม่หมดนะคะ แต่ว่าอยากจะบอกว่า เดี๋ยวนี้ชาวบ้านชาวบ้านนะคะรักสภ.นาหม่อมมากขึ้นนะคะ กล้าที่จะเดินเข้ามาในสภ.นาหม่อมมากขึ้นนะคะ กล้าที่จะเข้ามาถาม กล้าที่จะมาสอบถามนะคะ ไม่ใช่เฉพาะพวกเรานะคะ ผู้นำชุมชนนะคะ แต่ทุกคนกล้า เพราะสภ.นาหม่อมยิ้มรับเสมอนะคะสำหรับชาวบ้านทุกๆคนที่อยู่ในอำเภอและนอกเขตรับผิดชอบ ท่านก็ดูแลทั่วถึงนะคะ ก็ขอ เอ่อคงจะพูดไว้เพียงแค่นี้นะคะสำหรับตัวแทนชาวบ้านนะคะ